นั่นแหละบางคนบอกว่าทำแล้วเยอะแยะคุณทำกับใครทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนทำยังไง
เขายังไม่เคยไปที่ไหน
เข้าใจแล้วทำอ่ะใครเราใครรับรองด้วย ใช่ป่ะ
อันนี้หลวงพ่อยกตัวอย่างให้ฟังครับเพราะหลายๆคนน่ะ ไปทำมาเยอะสร้างพระก็เยอะสร้างวัดก็เยอะทำนู้นก็ทำนี่ก็เยอะ ไปหาตรงนู้นว่าดีตรงนี้ว่าดีก็ไปเยอะ สุดท้ายมันก็ไม่ไปไม่ไป
ทำทุกวิถีทางแหละแล้วถามเด็กไปป่ะไปได้ไงอ่ะ ไม่ว่าจะขับไล่ไม่ว่าจะเอาบุญกุศลไงไปไม่ได้ตามนี้ เพราะนั้นถ้าจะให้ชัวร์ก็คือ เทวดาเขามีหน้าที่เรียกมาเลยปุ๊บ แล้วก็เจรจากันปั๊บจ่ายไม่จ่ายจ่ายก็จบ เข้าใจยังลูก แต่ถ้าจะขอบุญขอพลังงานเนี่ยได้เอามาหัวมา ก็อธิษฐานให้แล้วก็อยากให้มันหายด้วยอยากให้มันไปด้วยเด็กเอ้ยเด็กน้อยเอ้ยอย่าไปทำเขาเลย ได้บุญกุศลแล้ว ก็ให้เลิกแล้วกันไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งร่างนี้และทั้งวิญญาณด้วยให้หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมานหายหิวหายกระหายหายมืดหายบอดหายจากความทุรนทุรายให้มีแต่ความผาสุกเจริญด้วยเถิดพุทธังหายธรรมังหายสังฆัง ตามนี้บ๊ายบาย ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสมั่งคั่งร่ำรวยบุญบารมีเต็มเปี่ยม เทพเทวดาคุ้มครอง สาธุเอาเทพเทวดามา รับพรกันเทวดาทั้งหลายที่อยู่ในร่างนี้ ได้สร้างบุญบารมีไปร่วมกันเอา นับถือองค์ไหนอยู่
สมเด็จจันโต
ปู่ฤาษี
สมเด็จอาจารย์โตค่ะ
สมเด็จจันโต
สมเด็จพระจารย์โต เอาแล้วก็ดีแล้วเดี๋ยวนี่ท่านอยู่อยู่ใช่ไหมนะเวลานี้
ยังอยู่ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่เอาผมเด็จพุทธจารย์โต ไปเอาอาสนะมานั่งเจรจาหน่อย เอาเก้าอี้นั่นก็ได้เก้าอี้แดงนั่นก็ได้มา เอาหน้ากากออกให้ทีสิ สมเด็จโต เสด็จมาแล้วหลวงปู่โตขอนิมนต์นั่งข้างบนด้วย เอากำยานหน่อยสิแผนกไอ้พนักงานเราไปไหนวะ เอา นี่ใครเป็นคนพากันมา
เพราะ พี่เขาชอบดู YouTube ของหลวงพ่อ
พี่ดู YouTube หลวงพ่อเหรอ
ใช่
อืมดีมากเลย
ปู่โตเห็นว่าดีไหม
ดีดิอีกหน่อยดังระเบิดเลยเนี่ย
เอา เอานี่เอานี่เหน็บไว้หน่อย ปู่โตได้ดูมากี่คลิปแล้วเหน็บตรงนี้หน่อย
มันสองอาทิตย์แล้วว่ะ
เด็บก็นั่นแหละตรงข้างบน อันนั้นแหละปู บีบดิบีบเป็นมาก ไอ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 
บีบอยู่แล้วแต่ไม่ลง
ไอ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 ไปทำนั่นอันนี้มามั้ง ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ขออนุญาตบีบไม่ลง
อืม
แรงแขนไม่มี
อ้าว ปู่โตได้ดูมาสองอาทิตย์แล้ว
เออสองอาทิตย์แล้ว
ให้คอย ให้ดูอยู่ตลอด
อื ม
เป็นประโยชน์หรือเปล่าปู่
โอ้เป็นประโยชน์อย่างสูงเลยอะ
สาธุอ่าปู่เห็นดีด้วยใช่ไหม
ทำดีมากมาก ดีแล้ว อีกหน่อยบ้านเมืองเรามันจะเจริญขึ้น
อีกหน่อยบ้าน
ดี
บ้านเมืองจะเจริญขึ้น
เมืองจะเจริญขึ้นค่ะ
ด้วยวิธีการแบบนี้เหรอปู่
มันถูกต้องแล้ว
ให้เห็นถึงกฎแห่งกรรมไอ้นี่มาดิ
เออ ทำดีจริงๆ
นี่จะคนจะได้กลัวบาปได้ใช่ไหมปู่
โอ้แน่นอน
แน่นอนคนกลัวบาปนี่สมเด็จพุทธจารย์โต
อ๋อครับ
เนี่ย
ครับ
เออเจริญเจริญนะ
นี่
นี่อยู่นี่นานแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้
ก็ตั้งแต่มาก็ยังไม่ไปไหนก็อยู่นี่ครับ
โอ้ดีดีดีนะ ลูกหลานรักกันไว้นะลูกนะ
ครับสาธุ
ก็ได้ตายดีไม่ใช่ตายโหงตายห่างกันไม่เอานะลูก
อืม
ครับ
หลวงพ่อเนี่ยดีมากเลย ปฏิบัติถึงนะเนี่ย พองไปหมดเลยเนี่ยโอ้แสงสว่าง
หลวงพ่อปฏิบัติถึงครับผ่องไปหมดเลยครับ
สาธุปู่ปู่เมตตาเราอยู่ปู่เมตตา
ต้องนำร่างมาเลยอ่ะ
มากเลยเหรอ ยัง ยังต้องมีงานอีกหรือเปล่าปู่
โอ้โหงานเยอะมากเลย
เหรอปู่ทุกวันนี้ก็จะไม่ได้นอนอยู่แล้วนะ
ดูแล เออดูแลดูแลร่างให้ดีนะเนี่ย
ต้องดูแลร่างให้ดี
องค์ใหญ่ด้วย
ต้องดูแลกายสังขารให้ดีครับ
งานมันเยอะเหลือเกินไม่รู้จะดูยังไงแล้วปู่
ดูได้มันดูได้ญาณไม่ดูได้ตัวเออ
อ๋ออยู่ด้วยยานเหรอ
ดูดูด้วยญาณครับไม่ต้องดูด้วยตัว
เออ
นั่น
พลังภายในรู้จักไหมเล่า
เออพลังภายในอะครับรู้จักไหม
เออ เออ
มันมีแต่เรื่องที่ต้องจัดการทุกเรื่องเลย
ไม่มีปัญหา ทุกอย่างเปิดหมดแล้ว
ไม่มีปัญหาครับทุกอย่างเปิดหมดแล้วครับ
เออ
ตอนนี้เปิดแล้วใช่ไหมปู่
เปิดหมดทุกอย่างแล้วใต้บาดาลบนบาดาลบนสวรรค์ลงมาหมดแล้วลูกเอ้ย
อ๋อสาธุอ่าปู่ที่แล้วมาลุยอยู่คนเดียวเลย
โอ้มันลุยหมดทุกวันนี้ลุยหมดทุกคนแล้ว
เหรอ
ตอนนี้มาทั้งจักรวาลแล้วใช่ไหมครับ
โอ้ มาหมดแล้วฝรั่งฝรั่งมาแล้วไม่เห็นไงเรา
ตอนนี้
ฝรั่งก็มาแล้วไม่เห็นไง
พวกที่มานี่ระดับอินเตอร์ระดับสูงทั้งนั้นเลยหรือเปล่าปู่
เออ โอ้โหมาเครื่องบินไม่สูงได้ไงโอ้
เอามาเครื่องบิน
หลวงพ่อนี่ก็พูดไปได้
โอ้ปู่โต เออปู่โตนี่ แล้วปู่ยังเมตตาอยู่ใช่เปล่า
มันทุกวันเลยทุกวินาทีทุกลมหายใจไง
อ่
ครับ
เออเอาเอานะเดี๋ยวปู่ไปก่อนนะเนี่ย
า
ที่อยู่กับหลวงพ่อในของท่านใช่ไหม
ของของปู่เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
เออดีแล้วดีแล้วนะ อายุยืนด้วยเนี่ยโอ้โหดูแลให้ดีนะลูกศิษย์เนี่ยเออ
ครับผม
ร้อยกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
เอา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 
ตกลงต้องแบกภาระเป็นร้อยเลยเหรอปู่
เอาเถอะ
รับใช้ชาติ <laughs> ศาสนาประมาณนั้น
พรสวรรค์ได้มายังไงแล้ว เออรับมาเต็มๆก็เอาไปเต็มๆสิ
อ๋อ
เออ
ไปก่อนแล้วนะเออ
เอาสาธุขอกราบปู่
เจริญเจริญ
โอ้ ปู่เมตตาเหลือเกิน
โอ้โห โอ้
ไม่
เป็นไรอ่ะ
ปู่มาแรงเลยเหรอ
มาแรงเหรอเต็มเลยเหรอ
ทุกครั้งทุกครั้งไม่เคยลงแรงขนาดนี้
อะไรนะ
ทุกครั้งไม่เคยแรงขนาดนี้ไง
ปู่ไม่เคยมาแรงขนาดนี้เหรอ
ขอขออนุญาตนะนั่งสูงกันเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นั่งสูงหลวงพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
มาไงมานั่งวันนี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่แกเขาแข็งแรงเขาตกใจไงว่าปู่มายังไงเงี้ย
ใจ
นี่นี่นี่ก็ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวค่ะ
มาไงมานั่งไงบนนี้เนี่ย
พาร่างมาครับ
ปู่พาร่างมาเหรอ
ใช่ปู่บอกว่าพาร่างมา
ครับ
ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวเขา
ส่วนมากจะไม่รู้ตัวค่ะ
โอ้
ไม่แล้ว
เคยมาเคยมาบ่อยไหม
ไม่เคยมาครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ
ครั้งแรกเลย
ค่ะ
ครั้งแรกโอ้
ปู่ไม่เคยมาเต็มแบบนี้เหรอ
ครับ
มาคือคือว่ามาแค่มาแค่ช่วงแบบถ้ามีมีทุกข์อะไรใครมีทุกข์ชุบเขาจะช่วยแป๊บหนึ่งแล้วเขาท่านจะไปแต่เนี่ยนานที่สุดแล้วหลวงพ่อ
นี่ นานที่สุดเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้งงเลยเป็นไรอ่ะ
งงเลยเอา
แล้วมาแบบเต็มองค์เลยเหรอ
ใจใจวิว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 มันสั่นไปหมดเลยเนี่ย
ใช่ใช่
ใจสั่นหมดเลยเหรอ
นี่ยังสั่นอยู่เนี่ย
เขาไม่เคยมาเต็มองค์อย่างนี้ไง
เออแสดง เหรอ
ค่ะ
แสดงว่าเขารับรู้ปู่เขารู้เรื่อง
เพราะเมื่อกี้ปู่เขาบอกแล้วหลวงพุทธจารย์โตท่านบอกแล้วว่าพาร่างมาโดยตรงเลยพาร่างมาเลย
เหรอ
อยากมาหลายสองอาทิตย์ดูสองสามอาทิตย์แล้ว
เหรอ
ค่ะเขา
อยากจะมาอยากจะมาแต่ ทำงานอยู่ไง
เหรอ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาเห็นป่วยบ่อยไง
ทีนี้เขาป่วยบ่อยด้วย
ร่าง ร่างนี้ป่วยบ่อยเพราะว่า
เธอก็เห็นบ่อย
ก็คือว่าพอเป็นอะไรชุดที่ท่านจะลงมารักษาให้ไง
เออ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 
ท่านจะลงมารักษาให้เสร็จแล้วก็เบาเบาไปเสร็จอะไรเสร็จ
แล้วก็เป็นมาอีก
แล้วก็เป็นอีก
นะแม่ต้องแก้แล้วแหละ
ไม่มันไม่ได้ไงคือหาหมอเดือนละเดือนหนึ่งสามสามวันอะ
เดือนหนึ่งสามวัน
อีกหน่อยตรงเพื่อปู่โตต้องมาทำงานแล้ว
เดือน
จดชื่อหน่อยเด้
ขอเบอร์ด้วยครับ
เอ๊ะ เดือนละสามวันอะ
เดี๋ยวหลวงพ่อขอเบอร์ไว้
เอาแล้ว
จดชื่อจดเบอร์
ปู่โต
โอ้แต่เห็นใน YouTube หลวงพ่อ
มีแต่คนระดับ
สุดยอดนะ
ครับ
ครับ ฟังเสียงเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ฟังเสียงเสียงเพราะมากเลยครับ
ครับแต่ไม่เห็นหน้าใน
เหรอ
YouTube ไม่เห็นหน้า
ไม่ไม่เห็นหน้าไม่ว่าพอได้ยินเสียงปุ๊บอยากจะมาทันทีเลย
ครับ ครับ
เขาชวนเขาชวนตลอดไง
เสียง
เหรอ
เสียงเพราะฮะ
เสียงหลวงพ่อเสียงกลางวัน
ครับ
เสียงกังวานเนาะครับ
อ่าเสียงกลางวัน
เสียงไม่เหมือนใครด้วยนะเนี่ยโอ้โห
ใช่
ขนาดเพื่อนเป็นข้างบ้านอ่ะที่เขาเป็นองค์มีองค์เขายังบอกเลยว่าหลวงพ่อพูดเวลาสวดเวลาสอนเวลาอะไรพูดต่างๆอ่ะ
เสียง
พูดแบบไพเราะอ่ะพูดแบบ ไม่มีคำหยาบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพูดแบบเออนั่น
อืมแล้วแล้วสอนสอน
อ๋อ
สอนเออ
พวก
เป็นไง
พระพุทธเจ้าโดยตรงเลยนะสอนเป๊ะๆเลย
เป็นไง อีกคนอีกคนบังคับอีกคนนั่น
ตกลงร่างเนี้ย ว่างวันไหนบ้าง
โอ้
วันว่างไม่มี <laughs>
รับราชการเหรอครับหรือว่าไง
ทำงานเป็นเป็นรอพออยู่ครับ
อ๋อเป็นรปภครับ
เป็นเป็นยาม
อยู่ที่ไหนครับ
ไม่ว่างเลย
<laughs> อยู่ที่ไอ้กรมพละศึกษาไอ้
ค่ะ แล้ว คือว่าถ้าหยุด
กรมพละศึกษา
ครับที่
ถ้าหยุดแล้วถ้าหยุดแล้วถึงจะได้มาค่ะ
นั่นนะครับ
หยุดวันไหนบ้าง
วันนี้วันนี้บังเอิญมาหาหมอด้วย
เหรอ
เพราะว่ามาหาหมอไง
ครับ ตอนนี้หมอตรวจไว
พาพานี่มาหาหมอ
แล้วปกติพ่อหยุดงานวันไหนบ้าง
รีบมาเลย
ก็แล้วแต่เรา
เสาร์อาทิตย์หยุดไหม
ต้องลาฮะ
จะหยุดไม่หยุด
อ๋อต้องลาใช่ไหมอ๋อ
ลาก็มาได้ครับผมครับ แล้วแต่หลวงพ่อแล้วกันเนาะ ถ้าหลวงพ่อนั่นครับผมก็มาได้เนาะ
แล้วแต่หลวงพ่อกำหนดครับถ้าหลวงพ่อกำหนดแล้วก็อาจจะมาได้ครับ
ครับ
เออเออเดี๋ยว
อาจจะวันที่ห้า
แต่ส่วนมากจะเป็นเสาร์
จะจัด
ครับ
อาทิตย์อะครับ
เดี๋ยวจะจัดคิวหน่อยจัดคิวหน่อย
ต้องเป็นวันที่ห้า
<laughs> สักคิว
เดือนหน้าไปเหรอ
ใช่เอ้ยเดี๋ยวสิงหากันยาเนี่ย
ไม่แล้วแล้ว ถ้ามาแบบลงแบบนานๆเคยลงไหมแบบสามสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย
ไม่มันจะมีลูกหลานหลวงปู่โตเยอะแยะ
คือ
ใช่
อ๋อ
เขาจะมาโปรดการสายยานจะได้ไปช่วยเหลืองาน
ที่ห้ากันยาเนี่ยเดี๋ยวผมได้มา
ห้ากันยาเลยเหรอ
ใช่
ด้วยเหตุผลอะไรถึงห้ากันยา
เพราะว่า
กรกฎาสิงหากันยา
เขา ไปหาหมอ ไปหาหมอเสร็จแล้วก็
หมอนัดทีหยุดทีครับ
หมอนัดทีแล้วก็หยุดที
แล้วเป็นโรคอะไรถึงต้องไปหาหมอ
ไอ้
ไอ้
เบาหวานเฉย
เบาหวานด้วยมีเป็นเบาหวานด้วยครับ
ยาเราไปหมดเรื่องวะ
หลวงพ่อเอาแบบ
เอาไปเอายามาหน่อยเดี๋ยวอะไร
เบาหวานอย่างเดียวมันอย่างอื่นไม่เป็นไรแล้ว ความดันก็ปก
กินยานี่ไม่ต้องกินยาเบาหวานเลยมีอีกก็แบบไปเอามาหน่อยเดี๋ยว อันนี้ไปกิน
ครับ
แล้วน้ำตาลจะลดลงอย่างรวดเร็ว
ครับผม
ๆชงยังไงคะ
หายด้วย
ช้อนชาน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว
กี่มื้อ
นี่ยังไงถึงจะได้รู้จักหลวงปู่โต
สี่ครั้ง เช้า
ครับ
เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ท่านมาเองเหรอหลวงปู่โต
คือเอ่อครูบาอาจารย์เป็นเป็นพ่อท้าวเวสสุวรรณครับ
วันละสี่ครั้ง
เป็นเป็นลูกเอ่อเป็นลูกศิษย์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
ลูกศิษย์ พ่อ ครับผมตอนนี้ร่างเขาก็เสียไปแล้วครับ
ร่างเหรอ
ครับร่างพ่อท้าวเวสสุวรรณเสียไปแล้วครับ
เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร
ครับ
เวลาไหนก็ได้แม่จะผสมน้ำ
แล้วพอรู้ตัวมากี่ปีแล้วที่ปู่โตมา
น้ำเปล่ากินทั้งวันก็ได้
เอ่อ รู้ตัวมาก็ประมาณกี่ปีนะ
ปี
สิบปีได้ครับ
สิบปีเนี่ยนะรู้สึกวูบวูบวาบแล้วเหรอ
ครับ ครับ
ใช่ใช่
ตอนแรกไปเช็คดูว่าเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นปู่พุทธชง
ผู้ชม
ครับแล้วก็มีพ่อท้าวเวส
ลูกตาเนี่ยปู่โต
ปูโตเพราะเพราะตอนหลังมาก็คือว่าปูโตปูโตท่านลงมาตลอด
มาตอนหลังแล้วตอนหลังเขาก็มาทักครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียเขาบอกว่าเอ้ย นี่มันไม่ใช่นั่นแล้วเขาบอกว่าประธานนี่ก็น่าจะเป็นพระนะเนี่ยเขาว่างี้
เออ
ก่อนที่ร่างเขาจะเสียนะสักสองสามปีเขาก็ทักว่า นี่ จะเป็นองค์พระเนี่ยเขายังยังไม่เปิดให้ดูว่าเป็นพระอะไร
ปู่โตเขาปิดใช่ไหม
เขาปิดอยู่เลยแหละเขาบอกยังยังมองไม่เห็นเลยว่าเป็นพระอะไร
คนธรรมดาไอ้พวกไอ้ยังไม่ใช่เทพสูงจะมองไม่เห็นปู่โตหรอก
ครับแล้วเขาบอกว่ามาแป๊บเดียวด้วย
จนพ่อทัก
เพราะไม่เสียเวลามากมาย
นะ
จน
จนพ่อทัก
พ่อพระเลสวนเขาทัก
เหรอ
ครับ ทักว่าเอานี่ ปู่โตนี่
อ๋อเหรอ
ครับ <laughs> ปู่โตมาก็เลยเขาก็เปิด
เออ
พ่อเลสวนก็เปิด เปิดเนตรเปิดปากให้
มากกันหมดเลยเว้ย
มาทั้งจักรวาลมาหมดแล้ว เปิดหมดแล้วไงที่หลวงพ่อเปิดทำพิธีเปิดหมดแล้วไง
ดูดูเรื่องจักรวาลด้วยป่ะตอนที่หลวงพ่อทำพิธีอ่ะ
ดูดูครับดูครับครับ
ดูใช่ไหม นั่นแหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มากันหมด
สมบูรณ์สมบูรณ์แบบมากเลยทำตอนนั้น
แสดงว่าปู่โตก็เมตตาปู่โตก็อยู่แถวนี้แหละแต่ว่าจะพาร่างมาเพื่อจะมาสื่อสาร
ครับ
ครับ
มันจะยากหน่อยใช่ไหม
ครับ ก็ผมดูครั้งแรกว่าผม ปั๊บเลยไงเอ้า หลวงพ่อทำไมพูดเพราะจังไม่เคยเกิดมาก็
หลวงพ่อไม่ได้พูดเพราะหรอกผมพูดธรรมดานี่แหละ
ครับ <laughs> ทีนี้
ขนาดขนาดนอนหลับอ่ะ ยังต้องเอา
ไม่แต่ถ้าคนมีพลังงานภายในที่เป็นพวกพวกอะไรพวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ถือไว้
และและสิ่งที่หลวงพ่อพูดไปพวกเทพสิ่งที่อยู่ในตัวคนนะนะมันจะแปลงสัญญาณเป็นว่าอันนี้แหละ คือคือ ควรจะอะไรควรจะมาเกี่ยวข้องควรจะมาสนใจควรจะรู้สึกว่าให้ความสำคัญนั่นแหละ
ครับ ฟังเสียงแล้วโอ้หลวงพ่อนี่หลวงพ่อองค์นี้นี่ รู้สึกจะมาสูงซะแล้วนี่
อืม
มาสูงซะแล้ว
เสียงเสียงเพราะมากเลย
มาเครื่องบินมาเครื่องบิน
เสียงใสกังวาน
แล้ววันนั้นได้ยินว่าหลวงพ่อบอกไม่ให้ถ่ายทำหน้าว่าไม่ให้ไม่ให้ถ่ายหน้านะว่าอายเขาหรืออะไรนี่เนี่ย
อ่า ไม่ไม่ไม่คือ
ครับ ผมว่า
ไม่
หลวงพ่อ
เอ๊ะอย่างนี้
ไม่อยากออกสื่อเยอะ
อย่างนี้ต้องมาหาตัวจริงแล้วแต่ว่างั้นนะ
ขนาดไม่ออกสื่อเยอะอะไร ยังลง ยูทูบ เลยเมื่อกี้ยังกลัวเห็นเลยเนี่ย
<laughs>
คือพยายามที่จะสื่อสารเป็นธรรมะไปเพราะงานนี้เป็นงานเทพไง
ครับ ครับ
งานเทวดาก็ทำงานกันไงคราวนี้ก็ถือว่าอะไรที่เป็นคำเตือนคำสอนอะไรที่เป็นคำแบบว่าคำที่ทำให้ไปปฏิบัติ
ไม่ได้ไม่ยายที่ไหนนะ
เราก็ให้ยึดถือคำไม่ต้องยึดถือตัวคนไง
คือให้ให้คนปฏิบัติ
หลวงพ่อก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะไป
ให้ทำความดีนะ
อยากจะไปแสดงตัวแสดงตนอะไรนักหนา
ครับ
แต่พูดถึงอะแสดงมากก็ไม่ดีแต่ก็ไม่ไม่ให้เห็นอะจะสอนในเรื่องธรรมะ
รับรู้
ก็คนมันยังไม่หมั่นไส้มากก็มีหมั่นไส้นะแต่ว่าไม่มากเพราะว่ามันไม่เห็นตัวถ้าเห็นหน้ามันอาจจะหมั่นไส้มากก็ได้
ครับ
นี่แหละกลัวอย่างนี้แหละ
แล้วก็เอาแต่เสียงแล้วให้มันหมั่นไส้ไอ้เศรษฐีวันไปก่อน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่ต้องมาหมั่นไส้หลวงพ่อเพราะว่าเป็นฆราวาสไม่มีปัญหาไง เข้าใจเปล่าถ้าเป็นพระนี่มันอยากดังอีกแล้ว
ขนาดขนาดเนี่ยหลวงพ่อที่มาเนี่ย
กินวันละ
ครับ
เอ่อช้อนครึ่ง เอาวันละหนึ่งช้อนชาไอ้เดี๋ยวก่อนนะครั้งละหนึ่งช้อนชาพูนพูนนะกินให้ได้วันละสามครั้ง
ครับ
แล้วจะหายหายเลยนะเขาบอก
ครับครับ
อธิษฐานจิตเอาครับ
ครับ
เอาน้ำมนต์ไปผสมกินครับ ข้างนอกก็ได้แม่ถังใหญ่อ่ะมันมีขวดเปล่าอยู่กรอกไปเลยสามขวดสี่ขวดเอาไปเลย
อ่ะ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวผมผมลา
สาธุ
หลวงพ่อก่อนเลยนะพ่อเนาะ
โมทนาด้วยเอ้ย
เพราะว่า แขกเยอะ <laughs>
ให้บรรลุธรรมนะ
ครับครับพ่อ
ปู่เมตตาแล้วเธอสบายแล้วไม่มีปัญหา
ครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิครับ
อ่ะเรียบร้อย
โดน